บริจาคมา วันนี้ฉันมาเล่า เออ ฉันไปบริจาคของมานะแก I donated I donated โอเคไหมคะ เลยใช้เป็น verb สอง แต่ถ้าเราพูดว่า I donate ที่ใช้ verb หนึ่งอะคือฉันอะบริจาคบ่อยๆ บริจาคเป็นประจำ verb หนึ่งคือเหมือน verb ฉันแปรงฟันทุกวัน I brush my teeth every day. I shower. I take a shower two times a day. I eat three meals a day อย่างเงี้ย คือถ้าเป็น verb หนึ่งคือเล่าสิ่งที่ฉันทำเป็นนิสัยนะ ถ้าพูดว่า I donate something เนี่ยเท่ากับฉันทำเป็นนิสัยเลยอะฉันบริจาคเรื่อยๆ แต่ถ้าฉันว่าฉันจะบอกแค่ว่าเนี่ยเมื่อเช้านี้ตอนนั้นอะฉันอะไปบริจาคของมาแหละ เราจะใช้ว่า I donated แล้วก็สิ่งของที่เราไปบริจาค get ไหมใคร get พิมพ์ get หน่อย